เบ็ดผมหายครับ นี่ อือ โอ้หายไปไหนนี่ นี่รอยเสียบไว้นี่ รุดอยู่ อู้นั่นนั่นแล้วแล้วแล้ว นี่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 ถอนครับนี่ มาดูตัวดูตัวมีตัวไหม มีตัวไหม มีตัวไหม โอ้แต้มแรกแต้มแรกไปมั้ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ใส่สวยใส่สวย ใส่สวยเลยพี่น้อง โอ้ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับผมวันนี้พรานแอ๊ดพามาหาใส่เบ็ดครับผมมากับพรานไก่ครับ
สวัสดีครับ
ไก่คนหากินครับวันนี้พรานไก่ใส่เหยื่อเขียดครับนี่ หาใส่เบ็ดปลากันครับแต่เห็นกบก็จะใส่กบคือกันครับแต่เห็นกบมันนั่งอยู่ตรงไหนมันจะใส่ตรงนั้นเลยเพราะว่ากบมันจะชอบขึ้นมาที่เก่าครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเพราะว่าน้ำเพิ่งขึ้นมาครับน้ำแตกทุ่งเลยวันนี้ พรานไก่เห็นว่ามาจับเขียดเมื่อคืนนี่เห็นปลาช่อนใหญ่ไหมเนี่ยรุ่นแขนรุ่นขานี่ จะกี่ปลดผมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเห็นว่าปลดไปเก็บเข็ดเจ้าทีหนึ่งตะกายใหญ่แบกโอ้อัศจรรย์เลยอ่ะ
โอ้ยผมไม่เคย
ในการใช้เวลาแล้วเราไปใส่เบ็ดกันเลยครับค่ำแล้ว เดี๋ยว
เอาเลยคันแรกเลยครับ
เดี๋ยวผมก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับนี่ขอบจักรวาล
เดี๋ยวใส่คันแรกเลยครับผม
อ่ะพรานไก่ใส่ละ
แรกตรงนี้แหละ ลุกๆก็หน่อย
อุ้ยกระท่อมเนาะใส่ได้แล้ว
คันแรกเลย นะคันแรกแหกมาเด้อ
โอ้ พี่น้องขันแหกแหกหมันมาท่าน จุ้ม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  ย่างย่างย่าง นั่นมาหมัดฉานกลับมาน้ำท่วมเขียดตายจ่อย นะครับ นาติด สระเลยครับนี่ เดี๋ยวนี่บริเวณนี้มีสระสองสามลูกครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ดูสภาพบรรยากาศครับผมมันนี่ มืดฟ้ามัวดินเลยครับ ฝน
เปียกเมิดครับเปียกเมิด
อยากจันไข่ หนังหาลือกันครับว่าจะไปใส่เบ็ดกันไหนดีบ้านเจ้าของก็น้ำถึงมาก็ไม่ค่อยมีปลา อยากไปเขื่อนสักที ลูกพี่ไปเขื่อนเถอะ <laughs> ชวนบ้านผมครับ ที่บอกกับอ้อมอ้อมแอมแอมหากินดูรอบบ้านนี่แหละว่ะ ทำไมคือวันนี้ก็จะยามจักรอบหนึ่งสองรอบนี่แหละครับ ทำไมคือก็จะเปิดบ้านตั้งแต่รอบแรกนี่แหละไปมาลุ้นตอนเช้ากันครับ พรานไก่มาลุ้นแขนนี่ ตัวเดียว ที่เห็น
จะอยู่ตรงไหน
เออจังมันไปดิ่งไหนเหรอตัวนี้
นี่ <laughs> น้ำยืนอือไปถึงตรงไหนล่ะ ก่อนผมเห็นผมใส่ไว้ หาหลังเลยแหละ
<laughs>
<laughs> สุดไว้ตายเลยเหรอ
โอ้ย จักมันจะไปถึงไหนแต่เดือดเปิดเปิงไปรับน้อง
เอาเผื่อมันวนจะเข่าคืนเนาะ
จักมันจะ สะลงไหนตรงไหนตี
ในบินนาน ทางซ้ายลูก ทางขา สูตรไม้ตาย หาคันเลย
ชู
จุบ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 
มันจะติดไม่ไฟเองนี่
มองเดียว
เดี๋ยวนั่งหาเรือกันก่อนครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งค่อยไปยามกันครับ เดี๋ยวไปยามเบ็ดกันครับ ไม่คือกับกับบ้านแหละดูทรงแล้วไส้เดือนนี่ ค่อยมาลุ้นตอนเช้า พานไก่จับเขียดต่อด้วย
วาย อย่าทีเด็ดครับ
อืม โอ้เหยื่อเขียดของเขาทีเด็ดจริงๆพี่น้อง เนี่ยได้ไปสามตัวแล้ว โอ้ ใส่คางสะเจ้าของนี่แน่นอนจริงๆเลย
จะเป็นล้อ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปยามเบ็ดของเราครับ เป็นยังไงเนาะเหยื่อไส้เดือนผมมิดจิ้มซิมเลย ยังไม่มีแต้มเลยครับ โอ้ครับพี่น้อง ดังนี้มีอาการบิดโค้งโงโงโค้งๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าจะมีตัวไหม มีแต้มไหมเนาะนี่เนาะ โอ้ยไม่มีอะไรครับ <laughs> นึกว่าติดปลาไปแล้ว อาจจะคืออยู่นะน้ำกับมาปลากันอาจจะขึ้นมาอยู่นะครับพี่น้อง โอ้โห โอ้พี่น้องครับ มันไม่รุดไปหรอจริงฮะ อุ้ย พันหมุนปุยเลยครับนี่ อือมีปลาวะ โอ้เต็มแรกแล้วครับมาแล้วโอ้โหพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้เต็มแรกเต็มแรกปลาฮะโอ้โหโอ้ โอ้ อะไรนะ ปลาดุกปะ เออ มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆนี่ เอาละ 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 เดี๋ยวถอดกันฮึบมา มา โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ดินดีแท้ๆหนึ่งสองสาม ฮึบ โอ้ มันหมานครับปลาดุกนาครับผมเต็มแรกครับผม อ้าว โอ้ ปลาตัวแรกครับผมปลาดุกนาครับ ใส่สวยๆเลยครับ โอ้ ปลาปลา เอาละมันหมานพี่น้อง นึกว่าจะแห้วแล้ว ไม่แห้วครับผม ใส่ของครับ มา ลอย ครับ โอ้เตรียมที่สองครับโอ้ปูหนีบ <laughs> นี่ดูปลาด้วยครับ <laughs> ปลาช่อนน้อยครับผม โดนปูหนีบครับ เดี๋ยวปลดกันครับผม เสียงดินจีน้ำตุ้งตังตุ้งตังเลยครับ เอาเร็วพี่น้องเอาเร็ว เอาเร็ว โอ้ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ปลาไหนครับปลาไหน โอ้โห โอ้โหน่ะ โอ้ เอายาวก่อนครับ โอ้ โอ้ ค่อยๆเอาเข่าออกก่อนได้ครับ โอ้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  มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ไฟก็ไม่แจ้งครับ นะ เอาเที่ยว นู่นนะ นู่นนะอือ เอาละเอาละ ปลดออกแล้วครับปลดออกแล้ว ปลดออกแล้ว โอ้โหโอ้ ทุบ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 เอาละ นี่ถือว่าได้แล้วครับปึ๊บ โอ้เตรียมที่สองครับผม ลุกอีกแล้ว นี่ครับปลาดุกตัวที่สวยเลยครับ ใส่เดียวกันเลย ดุกนาตัวเป่งๆ นี่ครับผมพี่น้อง แต้มที่สองครับ ปลาดุกโอ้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 นี่ครับปลาดุกตัวสวยๆเลยครับ แต้มสองครับผม โอ้ถือว่าหมานแหละครับสองแต้มนี่ ใส่เบ็ดสามสิบหลังครับ นึกว่าจะเหี่ยวแล้วพี่น้องนี่จังหมานเลย เออเด็กปลาดุก นี่ก็เหลือไม่กี่หลังครับเดี๋ยวก็จะรอรุ่นตอนเช้าได้อีกนี่ อ่ะป่ะเงี่ยงไม่ได้เลยครับ ไม่กล้า แต้มที่สองครับผมนี่อ้วนดีแท้ๆพอได้ลาบแล้วครับตอนแรกได้ต้มหมอปลาร้าตอนนี้ได้ลาบแล้วครับผม <laughs> ถ้าเป็นรุ่นอีกหลังต่อไปกันครับใส่ของก่อน อืม อืมอืม ได้เพิ่มไหมพาน
บ่
ไม่ได้เพิ่มเลย
มาเพิ่มแต่เหยื่อดิ
ได้เพิ่มแต่เหยื่อนี่
เหยื่อเพิ่มทุก
พานไก่ได้ เออได้เพิ่มทุกรอบเลยนู่น โอ้ ผมจอดไม่ได้แล้วครับรถผมจะดับเรื่อย
ไปพาไปจับ
พอตอนกลับมันก็ต้องระแวงเลยครับนี่
พาไปจับ เฮ้ยโอ้โห ปลาปลามันกินครับ
เอาแล้วครับ <laughs> ใส่ไปฝั่งนี่หลังเดียวเลยพี่น้อง
โอ
ขับรถจับเกียร์ก็พานไก่ไม่รู้จะอยู่ไหมเท่านั้นแหละ
้
อู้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  อู้
ใส่ไรนี่ พยากันมาไล่พี่ที ยากันพยากัน
ปลาอะไรปลาอะไรพี่น้อง
ไหนนี่
รุ่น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 
ซ่อนปลาซ่อนแน่นอนนี่นะพยาจง
อย่าที่นี่ว่ามันเขาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้นี่ เดี๋ยวเกียร์ไม่ทำงานครับ
โอ้ใส่สวยใส่สวย ใส่สวยเลยพี่น้อง โอ้
อาดพี่น้องเอ้ย อื้อหืออ้วนตับเลยครับ
หนึ่งสองสาม
อื้อหือ
โอ้โห โอ้โหลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
โอ
โอ้้
อ้วนตับเลย
นี่ มาฐานมาฐานใส่นี่ใส่สวยเลยครับ ต้มหมอปลาอีกหนึ่งแต้มครับผม
กินติดเสียงเฮ้ยเนี่ยอย่าเขียนผมอยู่ตรงนี้น่ะ
เอ้ย ไหนบ้านไก่ใส่ตรงไหน
นู่นไง
โอ้หนุนบ้านไก่ใส่ตรงนู้น ผมมาใส่ไปตรงกลางเลยตัวนี้ โอ้กินอย่าไส้เดือนครับ อีกหนึ่งแต้มครับผมแต้มที่สามละตัวใหญ่ๆนี่
ตื่นตื่นลูกเอ้ย
อ่า นี่ครับใส่ในของไปเลยได้อยุวิ่งนี่นี่พัดกันไปนะ เอาละครับหมานหมาน ไปยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย
โอ้ โห
โอ้ตัวใหญ่ด้วยโอ้โห โอ้ใส่สวยเลย โอ้ใส่สวยใส่สวย
มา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 
เต็มปากเลย
ลื่นลื่น
ลากคอกันขึ้นครับ
ลื่นลื่น
โอ้ โอ้โหอ้วนตับเอ้ย ใส่เดียวกันเลย
ปลาน้องนี่
โอ้ไข่เท่ๆเลยนี่อือ
มันจะใส่อ้วนๆเนาะ
เอ้
แต้มที่ห้าครับผม
ยหมานเลยหมานเลย โอ้ห้าแล้วดินี่ โอ้
อย่ากินได้กินอย่ากินได้ด้วย
โอ้ ว้าวอ้วนตั้งเนี่ย
อ้วนคักเลย อ้วน
ป้าปานไก่เอาเยอะแล้วครับ
โอ้หวานครับ
มวย
โอ้โห สวยเนาะ
โค้งของน้องอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม
เฮ้ย มันเงียบเหรอ
คือนิ่งแท้
อู้นี่เหรอตัวเบ็ดใช่ไหม
โอ้ อยู่ไหมพัน
อู้อยู่ดอก อู้นี่ตัวเบ็ด โอ้
โอ้ยหลุดครับไม่พันอุ่มๆเลย โอ
โอ้มาช้าไป้เนี่ยนี่ เออ
นั่งคุยกันนานไป
คุยพื้นเลย
เออเสียดายเนาะพันเนาะ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับไม่ใช่ยามต่อเลยพานไก่จะไปยามต่อครับ อยู่ดูได้ในช่องพานไก่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จิต ขับรถกลับบ้านไปจับเขียดกลับบ้านไปเลยครับ ได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับเมื่อกี้นี่พานไก่พาผมไปจับเขียดแล้วครับไปดูเบ็ดพอดี ใส่ไว้ฝั่งนั้นหลังเดียวเลยครับไส้เดือนเดี๋ยวได้ปลาช่อนตัวงามครับพอได้ปน อ่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันตอนเช้าครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลากู้เบ็ดแล้วครับ แล้วว่าพานไก่ว่าโทรตามผมว่า ติดสองตัวแล้วอ่ะมาเด้อเหรอ พูดเหรอ
อันนี้
วันน่ะมีแต่ขนมนุ่มมาซะ โอ้เอาคันไหนก่อนพัน นู่นนี่
นู่นแหละ
ไปเดี๋ยวไป ลุย
อันนมน้อง
โอ้ยลื่น เก็บเลยเด็เก็บเลยเด็ โอ้ โห
ปลาแหลกปลาแหลก
ไม่ พันไก่มูนปุยเลยครับตรงนี้
อืม ยังไงล่ะ
อยู่ใช่ไหม
ยังไงล่ะ
นี่ครับติดบ่อก็เลยครับนี่
ยังไงล่ะ
บริเวณนี้บ่อสามสี่ลูกครับ
เดี๋ยวคุณจะหมาน
อย่าอย่าเอาเออนึกว่าอะไรนั่น
นั้นช่วยไม่ได้
อยู่ด้วยนะ เอ๊ะกลับมากินเฉยนี่ มินไหมน่ะมินไหมน่ะ
ที่ถูเลย
โอ้ติดหูโอ้ยไวดอก โอ้โหใส่สวยอีก
วันตับอีกแล้วครับผมพี่น้อง
อ๋อ ใส่สวยอีกโอ้ยคูรู้เลยวะ เนี่ยสาสานี่ไหมแน่นอนอีหลีเนาะ สระนี่เขาไม่ได้สูบครับนี่
ปลาแรกปลาแรก
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปปลดกันครับ
โอ้ตัวที่สองครับของพรานไก่ครับตอนเช้า โอ้โห
ขันงมเจ้าว่ะ
เมื่อคืนก็ได้จากตรงนี้นะครับไปเมื่อคืนนี่ อืม
ปลดกันครับสองตัวเลย
โอ้หมานเถอะวะ
แพ็คคู่ครับแพ็คคู่โอ้ คนละใส่เลยไหม
โอ้มันหมานมันหมานครับโอ้ของพรานไก่ ไปเดี๋ยวเราไปดูของเราดาครับเพราะว่าเดี๋ยวของเราจะลุดก่อนบุ้ย ของเราจะลุดก่อน จะกินไม่ดูนี่มันไส้เดือนตอนเช้า เบ็ดต้นไม้ครับ นี่ อือ โอ้ยหายไปไหนนี่ มีรอยเสียบไว้นี่ รุดนี่ อู้นั่นนั่นนั่นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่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 ถอนครับนี่
โอ้ย
มาดูตัวดูตัวมีตัวไหม มีตัวไหม
โอ้ยโอ้ย
มีตัวไหม
โอ้ยโอ้ย พี่น้องคันรุดภายในถอนครับผม
จะมันไปแล้วนี่
เฮ้ยงา
เนื้อ โอ้ไปแล้วครับเรียบร้อย
โอ้ยน่าเสียดายหน่อย
โอ
โอ้โห
้ นี่คันเพชรถอน
อาจจะใหญ่อยู่เนาะ
โอ้เสียดายเลยครับ ไปเรียบร้อยเลยโอ้ทุกคนครับ ไปอาดลาดเลย
เสียดายเสียดายครับเดี๋ยวไปลุ้นของผม
โอ้เสียดายครับ ยามมากว่าหลายหลังพี่น้องยังไม่มีเตรียมเลยครับตอนเช้านี่ เอ้า อันนี้คือเป็นสี เป็นสีกลมๆสีครับ หึ คือปลายขั้นเป็นเปียกๆมีเตรียมปะ โอ้ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ อืม ปลาหมอครับผมโอ้ เตรียมเรียกครับผมขวัญเลยมากู้ โอ้ ติดติดกันเลยครับ นี่ รอยเขามูในปุ้ยได้นี่นี่ โอ้จะมีเตรียมไหม โอ้ นี่ครับรุด โอ้ย มาสายเหรอวะผมนี่ เห็นรุดหมดเลยครับ อือ รุดซ้ำ พันปุยปุยเลย นี่ครับผมโอ้ แต้มเดียวแต้มแรกเลยครับนี่ปลาหมอครับ ตอนเช้าถือว่าไม่แห้วครับ แล้วก็ปลาถอนเบ็ดผมอีกอุ้ยคัก ก่อนที่ออกมาครับ ตอน ก่อนที่ออกมาก็ปลาทะลุ ออกจากที่ผมขังไว้ครับ ปลาที่ได้เมื่อคืนหนึ่งก็หายหมดเลยครับเห็นแต่ปลาช่อนตัวเดียวปลาดุกหายสองตัวนั้น พานไก่โทรตามครับบอกว่าอยากเห็นปลาช่อนใหญ่ไหมวะ โอ้คักจริงๆเลยพานไก่เลย คือจะหมานแท้ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้ยคูดูเลย ปาดตัว น
จะหมานเกิดอะไรไม่ได้
ี่คนจิหมานเนาะ
ค่อยๆไปเลาะครับโอ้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  เสียหน่อยๆนี่นะ
ยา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 
เชิงหัวเถิงหน่อย
หัวใหญ่กว่าตัวนั้นอีกเนาะ
เนาะตรงนั้นอ้วนตับเลยโอ้
โอ้ ปาดตัว นี่
ยะ
ตัวงามตัวงาม
ยอดสุดยอดชั้นสุดท้ายแล้วครับที่จะกู้
โอ้ สรุปผลงานครับผมวันนี้ ตอนเช้ามีแต้มเดียวครับ โอ้ปลาหมอตัวเดียวหนึ่ง <laughs> นี่นะครับทำท้องอยู่ แล้วก็มีตัวถอนอีกต่างหากแต่ว่าพานไก่นี่แล้วหมานเนาะเจ็ดตัวไปเลยนี่ห้าหกตัวไปแล้ววันนี้เอ้หมานจริงๆเขา ของผมเหยื่อไส้เดือนโอ้ยปูชนะต่อครับ เหยื่อมดทุกหลังเลยปูกินดีครับ ทั้งปูทั้งหอย เมื่อเช้านี่ก่อนออกมาก็ ปลากระโดดออกครับจับได้ปลาช่อนตัวเดียวปลาดุกออกหมด
โอ้ หาไปปล่อยครับ
<laughs> ยังไงแต่ชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่วงนี้จะได้ใส่เบ็ดกันยาวๆเลยครับเพราะว่าน้ำเริ่มมาแล้วมีมีน้ำแล้วครับ ยังไงก็ฝากช่องพานไก่ด้วยครับผม ไก่คนหากินครับ ทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube เลยนะครับผมแล้วผมวันหยุดให้อยู่หากินครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย เราจะได้ป่นจริงๆแต่ปลาช่อนตัวนั้น
<laughs>